และนี่คือยำตามงบค่ะ สองพัน บาท จากเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากค่ะ ของเขาหมึกไข่ใหญ่ๆชิ้นใหญ่นี่ให้ดูก่อนโอ้โหใหญ่เต็มๆแน่นๆนะคะไข่ปลาเรียวเซียวเจ้านี้เขามาให้เขาเป็นที่หนึ่งมาดูค่ะนี่ไข่ปลาเรียวเซียว
แม่จะใช้ช้อนปกติก็ไม่ได้เขาก็ว่าเอา
มา ไข่แมงดาไข่ปูแล้วก็
อืม
นี่ หมึกไข่ค่ะ
อ่า
มา
เป็นไง
อืม
นี่อะไรเนี่ยปู
ไม่ไม่อันนี้เป็นปลาวาฬ
อ้า ถึงว่าดูดีมีพ่นน้ำด้วย
ปลาวาฬ
อืม อืม
อืมเป็นไงรสชาติปลาวาฬ อ๋อย
อืม
อะไรนะ
มันแบบมันมีอ่ามันหายขึ้นมาหายใจไง
อร่อยอ่า
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
โอ้ยโทษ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 เข้าปาก
โทษโทษโทษ
ไอ้เล่นจริง
อันนี้เล่นจริง
เล่นจริงด้วยตั้งใจด้วย
อ่ะ คุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับกลับมาปรบมือต้อนรับนะคะให้กับ
อะไร
พี่แมวในที่สุดก็กลับมา
โอ้ยไม่เคยไปไหน
สักทีนะคะคือ
ไม่เคยไปไหน
เราเข้าใจคือบางทีอ่ะบางทีมันจำเป็น
เออ
เออการที่แมวไปใช้เวลาในสถานบำบัดอ่ะมันก็เป็นผลดีกับทุกคนในระยะยาว
เออ เออ ครับมึงจะพูดว่ากูติดโควิดกลางตลาดไม่ได้นะแม่ค้าอ๋อบ้าแม่คงไม่ค้าจะแตกตื่นนะ
นะคะ ไม่มึงติด อ๋อ เออคุณผู้ชมขาก็พี่แมวมาแล้วเรียบร้อยนะคะก็เออช่องเราก็ประสบความภาษาแทรกเยอะจริงๆมอสเป็นโควิดมอสเสร็จแล้วพี่แมวเป็นต่อนะคะ
ครับผม เออ เออ
ตอนนี้เข้ามาเป็นแต่เข้ามาไม่เป็นไรมาถ่ายงานแล้ว
อ่ะ
อ่าให้แตกตื่นกันเล่นๆหยอกหยอกหยอกตอนนี้ปลอดภัยปลอดภัยกันทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินจังหวัดประจวบเมืองอะไรเมืองอะไร
เมืองสามอ่าว
อ่าวอะไรบ้าง
อ่าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ จริงไหมอ่ะ
ปรบมือให้หายไปนานนี่ไปทำการบ้านมาเป็นอย่างดี
รู้
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็อยู่ที่ริมทะเลอ่าวประจวบเลย
ครับผม
ปกติแล้วอ่ะที่นี่เขาจะมีถนนคนเดินอยู่แล้วศุกร์เสาร์อะไรประมาณนี้
อ่ะ
แต่ว่าวันนี้ร้านค้าเยอะเป็นพิเศษเหมือนจะเป็นงานเทศกาลของเขานะคุณผู้ชมเขามาไม่มั่นใจว่ามีถึงวันไหนเดี๋ยวจะไปถามเจ๊หนึ่งให้
อืม เออ
เพราะว่าวันนี้เราตั้งใจมานี่ไงมาอีกแล้วค่ะสำหรับจานของเรา
ครับผม
คอนเทนต์ยำปลายปีนี้เราก็จะมีจานใบเดิมใบนี้นะคะกับเงินอีก
เออ อืม
สองพัน บาท
อ่า
เอาไปให้กับทุกร้านแล้วก็ให้ทุกร้านจัดมาค่ะ
ครับผม เออ
จัดมาตามใจยังไงก็ได้ในงบประมาณ สองพัน บาท
สองพันบาท
อ่าแต่ที่สำคัญคือต้องแบบถ้าคนอื่นมาซื้อเหมือนเรา สองพัน
จะต้อง
ต้องได้แบบนี้ด้วยเออ
ยกเว้นถาดต้องเตรียมมาเองนะเออ
ใช่เพราะว่าบางทีแบบเดี๋ยวแบบหูใส่เยอะเกินไงคนมาซื้อแล้วไม่ได้เดี๋ยวโดนคุณผู้ชมว่า
เออเออ เออ
วันนี้ค่ะก็เป็นทีของเจ๊หนึ่งอะ
ครับผม
เจ๊หนึ่งนี่ก็คือยืนหนึ่งอยู่ที่อ่าวประจวบอยู่แล้วนะคะ
อ่า
แซ่บตามปากอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า สองพัน ของเราอ่ะกับถาดใบเนี้ยกับร้านเจ๊หนึ่งอ่ะเออความปังมันจะมีอยู่ไหมมันจะเป็นยังไงไม่ได้บังคับนะคะว่าต้องใส่เต็มถาดแต่เยอะจะน้อยเราไม่เคยว่าอ่าสองพัน
เออ ครับผม
วันนี้ดูซิว่าเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากจะได้อะไรกันบ้างอ่าเดิน
อืม
เดินไปคุยไป
แอคอยู่กูแอคอยู่
เดินช้าๆกว่านี้ไม่งั้นมอสพอเดินนำไม่ได้ไม่ทัน เออช้าหน่อยแนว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 เลิกเล่นได้แล้วรอเล่นจังหวะนี้แหละอะไร
นี่ นี่ นี่วันหลังเนี่ยกูถือบ้างนะถาดอ่ะ
ฮะ
ให้กูถือบ้าง
เดี๋ยวคราวหน้าเราเปลี่ยนแล้วเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ถาด
อ่า สองสามเทปแล้วเนี่ยวันหน้ามึงถือถาดเดี๋ยวกูถือพัดไปเอง
เดี๋ยวกันจะบอกคุณผู้ชมว่า
ว่า
จนถึงปัจจุบันนะเรายังไม่มีชื่อ
อ่า
ให้กับแบบไอ เหมาถาด
สองพันบาทของเรา
สองพัน บาทนี่เราเลย
เออ
เออยังไม่มีชื่อที่ถูกใจ
อ่า
นะคะเอาเป็นว่ายังเปิดนอมินียังเปิดการประกวดชื่อใต้คอมเมนต์อยู่
อืม
ใครที่คิดชื่อแบบ ยำ สองพัน บาท
อืม
ถาดใหญ่เนี้ย
เออ
ได้ถูกใจเรานะอ่ะรับไปเลย
ห้าแสนบาท
นี่ว่าจะให้สักสองล้าน
เหรอ
เออ
งั้นเปลี่ยนใหม่ดีกว่า
เป็นไงดี
เอาเป็นคำขอบคุณจากเราดีกว่า
เออเพราะว่าคุณผู้ชมอ่ะไม่ได้อยากได้เงิน
อืม
คำขอบคุณสำคัญที่สุด
อืมไม่ถาม
เราจะ เราจะขอบคุณไปอย่างยิ่งและที่สำคัญก็คือ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวให้ทองด้วย
เฮ้ย
ศูนย์จุดสาม กรัม
เออ
ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมนี่ร้านทองบางร้านไม่รับซื้อ
เออ อ่า
เอา ศูนย์จุดสาม ไปแล้วกันเพราะ
อ่ะแต่มีข้อแม้อยู่ว่า
มีอะไรอีกอะ
คุณคนที่ได้รับคุณจะต้องไม่เป็นหวัด
ทำไมอะ
เพราะว่าถ้าคุณเป็นหวัดแล้วจาม
มันแบบปลิวหายไปเลยสิเนี่ย
หายเลย
ศูนย์จุดสาม กรัมค่ะรับไปเลยถ้าเกิดว่าเราเลือกชื่อที่คุณตั้งมาใช้ในคอนเทนต์นี้อ่าสนุกสนุกคอมเมนต์กันสนุกสนุกช่วยกันคิดคิดไม่ออกแล้วจริง
อ่า เออ อ่า ตันตัน
เมื่อกี้คิดตั้งแต่กรุงเทพจนถึงประจวบไม่มีใครคิดได้เลยทั้งรถนะคะสวัสดีเจ๊หนึ่งอีกหนึ่งครั้งค่ะอย่างเป็นทางการนะคะนี่พี่ชายหนูนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
วันนี้ค่ะเจ๊หนึ่ง
โอ้ยกันเลย จ้ะ
หนูมี challenge นี่หนูมีจานมาเองนะคะแล้วหนู
ว่า นี่จานเหรอคะ ที่บ้านเรียกจานเหรอคะ
เรียกเป็นจานเรียกเป็นจาน
ที่บ้านเรียก
แล้วหนูก็มีเงินมา สองพัน สองพัน เนี้ยหนูให้เจ๊หนึ่งเจ๊หนึ่งจัดอะไรยังไงมาได้หมดเลยไม่ว่ากันขออย่างเดียว
อ่า จัดอะไรก็ได้ได้ค่ะ
condition ถ้าคนอื่นมาแล้วเขาแบบมาซื้อ
อ่าฮะ
ขอให้ได้คล้ายๆกันเออเดี๋ยวจะหาว่าแบบอุ๊ยเวอร์หรือเปล่าเนี่ยพอพอมีกล้องมาถ่ายก็ให้ซะเยอะแยะ
โอเค อันนี้ อันนี้เรียกว่าถาดถาดนะคะ
อันนี้ว่าถาดเนาะ
แต่สองพันเนี่ยจะต้องทอนพันเก้านะในโจทย์ของเราเออ
หรอ หรอ
แล้วจัดให้เต็มถาด
เออมึงนี่มันฉัดมิจฉาชีพเหมือนกันนะพูดถึงอะ
เออไม่ได้จริง
มิจฉาชีพเหมือนกันนะถามไทยสารทุกข์สุขดิบก่อนเป็นไงบ้างคะสำหรับเจ๊หนึ่ง
สบายดีค่ะ ก็ดีตลอด
แซ่บตามปาก
ดีตลอดใช่ค่ะ
ดีเหมือนเดิมเนาะ ร้านเจ๊หนึ่งเนี่ยก็เป็นร้านที่โด่งดังคุณผู้ชมช่วงนี้นี่เดินสายอีเวนต์นะคะ
ใช่ค่ะ
เขาได้รับเชิญนะไปแบบออกบูธที่กรุงเทพตลอดแต่ว่าเวลาไปอย่างมากก็สองวันสามวันเนาะ
สองวันเพราะเราเตรียมวัตถุดิบจากบ้านเราไป
เป็นของ ของพี่หนูแหม่มเป็นเอ่ออีเวนต์
ครัวยกร้านตลาดผู้หญิงทำมาหากินค่ะ
อ่าเป็นโครงการของ
อ่า
ผู้หญิงทำมาหากินรายการของพี่หนูแหม่มต้องกราบนะ
ใช่ค่ะ <laughs>
ดึงเจ๊หนึ่งออกไปจากตรงนี้ได้นะเออปังไม่ไหวนะ
ก็เป็นรายการที่เขาพาเราไปออกแล้วก็มีชื่อเสียงเหมือนกันก็พาให้เราได้เออได้
อ่าเราก็เลยอยากที่จะไป
และตรงนี้ก็อยากจะไปตอบแทนเขาไปช่วยเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ดึงสีสันเรียกสีสันนิดนึงค่ะ
บอกเลยนะคุณผู้ชมร้านยำของเจ๊หนึ่งเนี่ยวัตถุดิบนี่ยืนไม่แพ้ใคร อันนี้ถ้าเห็นสะอาดใช่ไหม
สะอาด สะอาดมาก
นี่เพิ่งจัดร้านเสร็จสักพักนี้แหละค่ะ
และที่สำคัญไม่ใช่แค่สะอาดเห็นไหมว่านี่น้ำแข็งถึงหมด
อืม
สดสะอาด
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นคอนเซปต์เข้ามาแล้วก็อันนี้คือเจ้าแรกนะที่เขาคิดทำแบบนี้ขึ้นมา
ที่จะใช่ค่ะ
สะอาดมาก
แล้วก็มีมีแบบมีหลายๆเจ้าเอาไปใช้อันนี้ดีมาก
ๆ เออ
เวลาเห็นอะไรดีๆ
ก็เหมือนเราเป็นต้นแบบที่ดี <chuckles> ก็ดีใจค่ะ
เนาะ
เห็นร้านอื่นไปทำแบบลักษณะเรารู้สึกสะอาดตาดี
อ่า
ใช่ไหมหนูว่าดีเป็นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีกับทุกคนเออวันนี้สองพันคิดว่าแบบจะจัดอะไรให้บ้าง
เออ
ก็ทุกอย่างในร้านนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจัดให้อลังการเลย วันนี้มีเพิ่มกระท้อนให้ด้วยในเซตยำ
หนูกำลังจะพูดเลยว่าเปรี้ยวปากเห็นกระท้อนแล้วเปรี้ยวปากมาก
เดี๋ยวทำให้เลยค่ะวันนี้ตั้งใจเลย
อยากจะรู้นักว่า เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากเนี่ย
กระท้อนมันแน่แค่ไหนใช่ไหม <laughs> เพราะทานได้ช่วงนี้เท่านั้นด้วยค่ะ
เออ
พอหมดหน้านี้แล้วก็จะไม่มีแล้ว
อ๋อจัดไปสิคะจัดไปสิคะจัดไปสิคะ
มันก็จะเป็นช่วงเดียว แต่ว่าคือถ้าเราทำ ถ้าลูกค้ามาทำของเม่ามอย เราก็จะทำเป็น step อื่นให้ แต่ก็ในราคางบสองพันเราจัดให้
อ่าหนูว่าคนปกติสติดีๆคงไม่มีใครทำแบบหนูแล้วค่ะแต่หนูเผื่อไว้ก่อนเฉยๆเพราะว่าเออเดี๋ยวจะได้ไม่มีคำครหาไงหาว่าอุ้ยพอถ่ายมีกล้องก็ทำดูเยอะแยะอะไรอย่างนี้เออ
โอเค อา แต่ตลอดที่สั่งไปที่ออกมาก็จัดเต็มทุกอย่าง
ค่ะ
นี่ยืนยืนอยู่อยากเป็นรจนาเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ดูเงาะสิเนี่ย เห็นเงาะไหมเนี่ย
เป็นเอกลักษณ์
อยากจะเป็นรจนาขึ้นมาเลย
เป็นเอกลักษณ์
มันเป็นเอกลักษณ์ของเขา
อ๋อ
เอ่อพี่แม่ยังไม่เคยมาประจวบเลย
ยังยัง
นะคะเดี๋ยววันนี้มาลองชิมยำเจ๊หนึ่งบอกเลยว่าเวลานั่งกินริมอ่าวประจวบมันจะยิ่งแซ่บเป็นพิเศษบอกเลย
สุดยอดเลยเด้
เออบอกไว้ก่อนเลยแต่ต้นคลิปค่ะใครจะมากินเจ๊หนึ่งนะคะนี่ขึ้นเพจไว้ตรงนี้สามารถที่จะเข้าไปโทรสอบถามได้วันนี้เปิดไหมคะ
อา ใช่ค่ะ
วันวันนี้เปิดกี่โมงคะอะไรเงี้ยนะคะแล้วเขาจะมีเรื่องของการรับหิ้วยำด้วย
ใช่ค่ะ
สามารถที่จะส่งเป็นแบบ
อ่า
จัดส่งออนไลน์ได้ทักเพจ
อ่า
ทัก ไลน์ ได้โดยตรงค่ะเปิด
อ่า
ไปดูในเพจได้
ดูได้ค่ะ เพราะเราจะมีขึ้นทุก อ่า ดีลของหน้าเพจตลอดค่ะ
เออเขามีการแบบส่งยำเป็นรอบๆอยู่ใครที่อยู่ไกลอ่ะแบบมาประจวบไม่สะดวกอะไรเงี้ยส่งไปเขาบอกว่าอร่อย
แจ๋ว อืม
ถึงหน้าบ้าน
เหมือนอยู่ตรงนี้เลยเพราะว่าแบบว่า
อาถึงหน้าบ้านค่ะ
น้ำขงน้ำแข็งแล้วก็อย่างส่งอย่างรวดเร็ว
อะฮะ
อ่า แต่แต่โทรมาอาจจะไม่ติดแล้วนะ
ไม่ติด
ติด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 
ไม่เป็นโทรศัพท์เดี๋ยวเอากลับ
อ๋ออยู่นี่ด้วย
ลืมวางวางก่อนติดมาให้ติดมือตลอด ไม่เคยพลาด
กลัวแบงค์ไปแล้วเขาวางแบงค์ไว้ตอนแรกเออ
เหรอ ยำสองพันวันเนี้ย
เนี่ย เดี๋ยวจัดกันเลย
ที่ขโมยมาหมื่นกว่า
เออแบงค์ก็เกือบหมื่นแล้วเมื่อกี้ที่เขาเตรียมไว้ทอน
<laughs> รอเลย
มาค่ะไหนเราดูซิว่า
วันนี้ไม่ได้ใช้ข้าวโพดเลยนะ เน้นกระท้อนอย่างเดียว
ได้หมดเลยนะคะกระเทยชอบทุกอย่าง
แหมจะเล่นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแต่ไม่กล้าเล่น
มึงมึงจะด่ากระเทยตอนนี้มึงดูให้ดีนะ
กูก็ไม่กล้าเล่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูวัตถุดิบก่อนคุณผู้ชมเอ่ออันนี้เป็นส่วนของพวกเนื้อสัตว์แซลมอนแบบนี้สดสดนี่หอยแครงกุ้งเนี่ยนะคะคือทำสุกไว้แล้วนะแล้วก็มีอันนี้ไข่เยี่ยวม้าไข่แดงเค็มที่สำคัญ signature ปลาหมึกไข่
อ่ะ สุดยอด
โอ้ที่นี่ signature เลยปลาหมึกไข่นี่ดูนี่ดูขนาดตัวแล้วบอกเลยว่ามันจะมีเมนูที่เป็นแบบยำหมึกไข่อย่างเดียวที่เขาทำแบบพล่าด้วยนะ
อืม อ่า
เออมีใส่ข้าวคงข้าวคั่วเดี๋ยวจะสั่งเพิ่มแยกให้วันนี้ลองกิน
อ่า
เออใช่อันนี้แน่นอนพี่แมวน่าจะคุ้นชินเป็นอย่างดีไข่แมงดาลอง
ไข่
อย่าน้ำตาไหลสิโอ้โหน้ำตาไหลสงสารพี่สงสารน้องใช่ไหมล่ะ
เจ๊ดูเขาพูดสิพอจะมีสักห้าพันไหมล่ะ
เนี่ยสงสารพี่สงสารน้องและนี่ก็คือไข่ปูวันนี้หนูไม่ได้กินเรียวเซียวหรอ
มีสิคะมีให้
โอ้โห
เพราะว่า
ตายเสียงสวรรค์มาโปรด
เพราะว่าตอนเนี้ยมันมันค่อนข้างที่ไม่มีของ
ตอนนี้เป็นหน้ามรสุม
แต่อันนี้มันมีสต็อกอยู่
อ่าโอเคเข้าใจเลยส่วนที่อยู่ด้านหน้าที่เป็นน้ำแข็งเนี่ยเขาก็จะมีพวกปูม้านะคะทั้งปูม้าสดปูม้าสุกแล้วก็มีกุ้งสดที่แกะเปลือกไว้เรียบร้อยแล้วนี่
โอ้ยแซลมอนนี่สุดยอด อ่า
อ่ะแวบมาต่อก็จะเป็นพวกผักผลไม้
สุดยอด
ข้าวโพดผลไม้ต่างๆช่วงนี้มีกระท้อนก็จะมีกระท้อนด้วย
อืม
อ่าและช่วงนึงไหนแต่กระเทยมีทุกช่วงเลยนะ
อ่า
อ่ากระเทยมีทุกช่วง
อุ้ยบูลลี่เหรอ
ไม่ใช่เพราะว่า
แม่เขาบูลลี่เราอ่ะ
เพราะ เพราะกระเทยต้องมากินยำเจ๊หนึ่งอ่ะปังไม่ไหวนี่แล้วก็เหล่านี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงจะบอกว่าร้านเจ๊หนึ่งเนี่ย
อ๋อ
signature อีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากร้านยำปกติ
เออ
แกใช้พริกป่นคือเป็นแบบเป็นพริกเป็นพริกสูตรเจ๊หนึ่งเอง
อืม
ปกติอ่ะเขาจะใช้เป็นพริกแบบพริกเขียวพริกแดงพริกอะไรอย่างนี้นี่
อืม
ร้านแรกแล้วก็บอกเลยว่าปังอร่อยมากนะคะเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวรอรอตอนเสร็จตาแข็งๆอยู่นะ
อืม
ตำรวจไม่เรียกนะแถวช่วงเนี้ย
กินกระท่อมมา
<laughs> เว้นตลอดทางเลยทุกร้านที่มีข้างทาง
อ้า
อ่า เราเนี่ยเสือกอะไรตรงนั้นตรงนั้นเสือกอะไร
ไม่ใช่เรากำลังหาไม้
เอามาเสือกอะไร เอามาอย่าไปเสือกกับเขาตรงนั้น
ตอนนี้ไม้อะไรอยากจะหาไม้จิ้ม
กุ้งสดกุ้งสุกถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ไข่ปลาเรียวเซียวอยู่ตรงกลางแบบนี้
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยมีทั้งปูสดปูสุกหอยแครงอยู่ตรงนี้แล้วนี่คือหมึกไข่นะเนี่ย
ค่ะแน่น
โอ้โหแน่นๆเลยอันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้า
ๆค่ะ
แล้วก็ไข่แดงเค็ม
ค่ะ
นี่ค่ะข้างล่างคุณผู้ชมก็ใช้พวก
เป็นผลไม้ค่ะกระท้อน
สายบัวผลไม้อะไรเงี้ยรองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ทั้งหม้อนี่ก็ไม่ไหวแม่ค้าแม่ขอราดเลย
โอ้โห ตาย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  สองพันกินกันทั้งหมู่บ้านค่ะ
นี่เลยค่ะ
อือหือ นี่คิดว่าหมดแล้วคิดว่าหมดแล้วยังไม่หมดนะมาแล้วไงทีเด็ดนี่ค่ะไข่ปูอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ตายแล้วไข่แมงดาที่เรารัก
ไข่แมงดาจ้ะเรียบร้อย จ้า
อันนี้เรียบร้อยแล้วนะยำสองพันตั้งชื่อหน่อยหน่อยสิ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช่ จ้ะอะไรรวมๆก็สองพันค่ะ <laughs> อะไรรวมๆตามใจแม่ค้าค่ะสองพันจ้า
เอ อ สองพันนะคะอุ้ยขอบคุณมากเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวไปลองชิมริมอ่าวเลย
โอเคได้ค่ะ
นี่จะคนเดียวจะยกไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อน
เออไหวไหมหนักอยู่นะ
นี่หนักมากเลยอ่ะ
หนักสิ
และนี่คือยำตามงบค่ะ สองพัน บาทจากเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากค่ะ
ห้าสี่สามสอง
และนี่คือยำตามงบ สองพัน บาทจากร้านเจ๊หนึ่ง
มึงดูมึงดูกู
อ่ะ
มึงดูนับมา
อ่ะห้าสี่สามสอง
และนี่คือยำตามงบจากเจ๊หนึ่งสองพันบาท ใหญ่อย่างนี้ดิวะ
แล้วมันต้องไม่อายด้วยไง
ไอ้คนต้องมองอยู่แล้ววะ
มันต้องไม่อายด้วยไง
ไอ้ไม่อายอะไรอ่ะ
กูทำไม่ได้อะไรอย่างงี้โอ้ยตายแล้วปวดหัว คือน่ากินขนาดนี้ถาดใหญ่ขนาดนี้จุกๆขนาดนี้
อ่ะ
อ่ะเราก็จะมีตัวช่วยนิดนึงนะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่แบบว่าชอบกินยำกินส้มตำกินหมูกระทะกินบุฟเฟ่ต่างๆแล้วมีปัญหาแบบโอยมันใส่เสื้อผ้าแล้วอึดอัด
อืม อืม อืมอืม
อ๋อมันอ้วนมันบวม
อืม
KinduPlus สิคะคุณผู้ชมค่ะอาหารเสริมลดน้ำจากข้าวเม่าและกระจางเองบอกเลยว่าขายมาสองปีนี่ยอดขายถล่มทลายตลอด
สุดยอด
นะล็อตล่าสุดคุณผู้ชมเชื่อไหมสั่งมาสองหมื่นกว่ากล่อง
อืม
หมด
วันเดียว
หมดหน้าโรงอยู่ที่หน้าโรงงาน
ขายดีดิ
มันรถมันคว่ำมันฝนตกแล้วมันลื่น
เนี่ยช็อตช็อต
คุณผู้ชมขายดีจริงๆค่ะสองปีนะคะเราขายออร์แกนิกยิง ad แต่แทบไม่ยิงเลยนะคะเน้นแบบปากต่อปากเน้นการซื้อซ้ำใครแบบไม่เคยเห็นข้าวเม่าตอนอ้วนเดี๋ยวขึ้นวิดีโอตรงนี้เลยโอ้โหตอนนั้นมันไม่ไหวจริงนะ
อ่า อืม อืม
เราก็เลยพยายามหาตัวช่วยมาพูดเยอะเดี๋ยวผู้ชมเบื่อนะแต่ว่าตอนนู้นก็ลองไปหาซื้อกินตามตลาดแล้ว
อืม ครับ
ที่มีอยู่มันไม่ถูกใจเพราะเรามันสายกิน
อืม
นะเราต้องการที่จะแบบ enjoy eating แล้วมีตัวช่วย KinduPlus เลยค่ะคุณผู้ชมบล็อกแป้งบล็อกไขมันเพิ่มอัตราการเผาผลาญที่สำคัญนะมีตัวช่วยในการรักษาสมดุลของเกลือแร่
อืม อ่า
กินยำกินหมูกระทะนี่เราจะไม่บวมเกลือนะ
อืม
อ่าแล้วก็สามารถคุมหิวแต่เป็นคุมหิวระหว่างมื้อมันทำให้เราไม่กินจุกจิกเวลามื้อแบบนี้เรากินแบบได้เต็มที่เลย enjoy eating แต่พอกินเสร็จเราจะไม่กินจุกจิกนะครับผู้ชมเออ
อืม ครับ อืม อ่า
KinduPlus จะช่วยคุณค่ะหนึ่งเม็ดก่อนอาหารเท่านั้นนะคะหนึ่งกล่องมีสิบห้าแคปซูลใครสนใจทักไลน์แอดตรงนี้ไปนะคะใครเหงาทักไลน์แอดไปคุยก็ได้ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมทักไลน์แอดไปคุยก็ได้หรือใครอยากดูดวงจริงๆแอดมินเราดูดวงแม่นมากอันนี้อันนี้แอบบอก
อืม ใช่ อืม ไปปรึกษากัน อืม พูดไปเล่น อืม
add ไลน์แอดไปดูดวงได้นะคะคุณผู้ชมตรงนี้ค่ะ
อืม
มาคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามา สาธยายก่อนว่า สองพัน ที่เราจ่ายไปได้อะไรมาบ้างนะคะ
เออ
ข้างล่างจะเป็นผลไม้กับสายบัวที่เขารองไว้นะคะ
อืม ครับผม
แล้วเรามาดูที่เนื้อสัตว์มาเดี๋ยวกล้องตามเข้ามาเลยนะคะนี่เริ่มกันที่ signature ของเขาหมึกไข่ใหญ่ๆชิ้นใหญ่นี่ให้ดูก่อนโอ้โหใหญ่เต็มๆแน่นๆนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เรียงมานี่ทางฝั่งนี้นะคะเป็นหอยแครงเดี๋ยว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 
ไม่หอยแครงก็หยิบออกมาสิ
มือมือมืออืมหอยแครงนะคะแล้วก็เป็นปูม้าสุก
เออ เออ อ่า
ปูม้าสด
เออ
นี่สดๆอย่างนี้เลยแล้วก็กุ้งกุ้งสดตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
แกะเปลือกมาแล้วแล้วก็นี่เป็นกุ้งสุกอ่าอ่า อันนี้อะไรอ่ะ
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้าไข่แดงเค็มอันนี้ไข่แมงดาแล้วก็ไข่
อ่า ไข่ปูไข่ปลาเรียวเซียว
อ่า จบที่ตรงกลางไข่ปลาเรียวเซียวค่ะคุณผู้ชมน้ำยำเป็นน้ำยำลักษณะของน้ำยำแบบ signature คือเขาใช้พริก
พริกป่น
ป่นแห้ง
พริกปั่นอ่า
อ่าพริกปั่นแห้งใครมาดูจะได้ feel ของแบบพลา
อ่า
แต่เขาไม่ได้ใส่ข้าวคั่วอ่าก็จะเป็นรสยำแบบ
อืม
signature ของเจ๊หนึ่งว่าแล้วก็จะซิมเบิ่งก่อน
โอ้โหแซ่บมาก
กูรู้ค่ะมันกินไปหลายสิบคำแล้วไง
เหรอ
แต่
เพิ่งกิน
แต่ไม่ว่าพี่เราทำอะไรก็ได้
อ่า
คิดถึงไม่ได้เจอนาน
โอ้ย
คิดถึงไลฟ์ส่งไลฟ์สดก็ไม่ได้ไปไม่ได้อะไร
โอ้ยจิตใจอยู่ที่นั่นตลอดแต่ไม่ชวน
คิดถึง มาคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวชิมน้ำก่อนตอนแรก
อืม อืม เป็นไง
เขามาว่า
อืม
คือจำไม่ได้ไม่ได้มากินน้ำเขามีความจี๊ดจ๊าด
จัดขึ้น
จัดคือแล้วไปอีสานแบบจี๊ดเลย
นี่เวลาชิมน้ำเนี่ยเขาชิมอย่างนี้ ให้มันรู้ว่าชิมน้ำเนี่ย ชิมเข้าไปไม่ได้เอาข้าวเหนียวจิ้มแล้วมันไม่รู้เนี่ยคุณผู้ชม ซดเลย
จะแข่ง
มีความกลม
มึงจะแข่งกับกู
อร่อยก็มาสิ
มึงจะแข่งกับกูได้สิ
อุ้ย
คุณผู้ชมค่ะเวลาชิมน้ำ
อันนี้เกินไปอ่ะเออเอาวิวอะเราอ่ะ
เกินไปเหรออ๋อโอเค เออ
เออไม่เอากินเลยเอาวิวอย่างเดียวอ่ะ
คุณผู้ชมเขารู้สึกว่ามันมีความแบบคล้ายๆน้ำจิ้มแบบแจ่วด้วยนะ
แจ่ว
เออรอบนี้มีความคล้ายน้ำจิ้มแจ่วมากแล้วก็เผ็ดแล้วก็แซ่บ
แจ่ว อืม มันต่างออกไปอีกรูปแบบหนึ่งของยำ
ใช่เอออันนี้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 ชัดมากเลย
อืม ต่างไป
เดี๋ยวขออนุญาตนะเพราะว่าอ่าไข่ปลาเรียวเซียวเจ้าเนี่ยเขามาให้เขาเป็นที่หนึ่งเดี๋ยวขอชิมก่อนว่ายังเป็นที่หนึ่งอยู่หรือเปล่า
อืม อ่า อืม
มาดูค่ะนี่ไข่ปลาเรียวเซียว
แม่ใช้ช้อนปกติก็ไม่ได้เขาก็ว่าเอา
มา
เขาก็รังเกียจเรา เป็นไง
ยังดีเหมือนเดิม คือ
อืม
หนึ่งสดไม่คาว
อืม
สองอันนี้สั่งไปนิดนึง
<laughs>
ไม่ใช่คืออันนี้เขาเตรียมไว้ให้เราพิเศษ
อืม
มันมันหมด
อืม
มันอาจจะแบบเอ่อผิดออกจากมาตรฐานปกติด้วย
อืม อืม
อร่อยไหมอร่อย
อืม
แต่เทียบกับแบบมาตรฐานเจ้าหนึ่งอ่ะ
อืม
ปกติไข่ปลาเรียวเซียวที่หนึ่งเข้าปากคือแตกเพละเพละเพละอย่างนี้เลยจริงๆนะฟังไม่ไหวมา
อืม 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 อืม
นี่เผ็ดคลุ้งในปากเลยนะ
ไม่เผ็ดรสชาติกำลังเผ็ดกำลังดีคุณผู้ชม
มาเดี๋ยวเขามาจะรวมไข่ซะหน่อยไข่แมงดาไข่ป
อืม
ูแล้วก็ นี่ หมึกไข่ค่ะ
อ่า
มา
เป็นไง
อืม อืมเต็มปากดีมาก
ไข่อะไร
ปลาหมึก
เดี๋ยวขอไข่ปูก่อน
อืม
ไข่ปูไข่ปูหืมอนามัยเหลือเกินต้องกินช้อนแยกอยู่คนเดียวเขา
ผมรู้ไหมว่ารอนานมากกว่าจะได้มาถ่าย
เฮ้ย ไข่ปูดีไม่แห้งรับรองมีชุ่มน้ำในตัวไม่ใช่น้ำยำนะเป็นน้ำน้ำแบบกลิ่นของปูเลย ลอง
ไข่ปูนี้ถ้าทำไม่ดีแล้วแห้งนี่จืดไปเลยนะอืม
ไม่ได้อืม ไม่ได้
โหคุณผู้ชม
นี่ได้
แต่วันนี้ส่วนตัวเผ็ดเผ็ดมาก
ไม่นะเราแก่กันแล้วเปล่าฟันเฟินจะหลุดหรือเปล่า
ยังไม่เลยเหงื่อเต็มเลย
เหรออืมอากาศมันร้อน
เดี๋ยวชิมกุ้งหน่อย
อืมอันนี้เป็นกุ้งสด
ใช่ อืม
อ่ะเดี๋ยวชิมกุ้งสุกให้
อืม
นี่คุณผู้ชม ขออนุญาต
กุ้งสดสดมากเด้งมากไม่คาวเลย
ใช้มือ เอาสดดีไม่ได้ลวกอ่ะอันนี้กุ้งลวกแล้ว
โหอร่อยแต่วันนี้เผ็ดมากโอ้โห
อืม เนื้อแน่น ช่วงหลังเรามันชินน้ำกระท่อม <laughs> กินกระท่อมเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่งลองน้ำกระท่อมกันนะคะคุณผู้ชม
อย่าใช้คำว่ากัน นี่ไม่ได้เรื่องยาเสพติดของก็จริงๆอย่าใช้คำว่ากัน
เอ่อ ขอโทษนะคะ
ครับ
เขาประกาศแล้วว่ามันไม่ใช่ยาเสพติดนะคะ
อ๋อมันเป็นอะไรครับผม
ไม่มันไม่ใช่ยาเสพติดมันเป็นสมุนไพร บ้านไทยบ้านชนิดหนึ่ง
ไทยบ้าน <laughs> อย่ารัว
ต้อง รัฐบาลได้เอากระท่อมออกจากบัญชีสารเสพติดให้โทษแล้วนะคะโปรดทราบไปด้วย
อ่า อ๋ออันนี้เขาใจผิดมาตลอด
แล้วก็อย่ามาบูลลี่เพราะว่า
อ่า
คนกินยาดองอย่างมึงอะนะ
อ่าไอ้ขวดเล็กๆที่ผสมในน้ำกระท่อมอะไร
พวกกูอ่ะเอ้ยไม่รู้อันนี้ไม่ได้ของเขาบอกกระจังอ่ะ
อืม
ลองให้น้องที่เขาทำเป็นอ่ะมาทำให้กินเออแล้วตอนนี้ก็ติดกันมาได้อาทิตย์นึงแล้วค่ะเพลินมาก
อ๋อ ไม่ใช่ ดื่มกันมาไม่ใช่ติดกันมา
อ๋อดื่มกันมาได้อาทิตย์นึงแล้ว
อ่า อืม
ที่แมวเขาพูดอ่ะ
อืม
คือบางคนอ่ะเวลาเขาต้มน้ำกระท่อมเขาจะใส่ยาแก้ไอ
ต้มแบบผิดๆนะ อ่า
เพื่อให้มันมีความแบบง่วงง่วงซึมซึมแต่ว่าของเราอ่ะเราออร์แกนิกกว่านั้นเราก็เลยใช้เอ่อกัญชาออร์แกนิกจริงๆ
อืมอืม อืม <laughs> เหรอ
กัญชาออร์แกนิกต้มลงไปก็ให้
อืม
ให้ให้ให้ความง่วงง่วงซึมซึมมันมาจากกัญชาแทนที่มันจะมาจากเอ่อยาแก้ไอ
อ่า อ่า
อ่าประมาณนั้นค่ะแล้วก็เวลาใช้กัญชาก็พยายามให้มีกัญชงด้วยนะคะเพราะว่ามีเอ่อ ซี บี ดี
อืม
อ่าที่จะช่วยล้างพิษของ ที เอช ซี ด้วยนั่นเองนะคะนี่ความรู้รอบตัวเยอะ
อืม สุดยอดเลย
Google พันทิปทั้งนั้นอ่านเข้ามา
อืม
อืมวันแรกอะยกขวดไปหายจังอะไรอะ
อืม
น้ำท่อมมึง
ไม่ได้นะ
แชมเปญนี่เต็มเลยโมเอซื้อมาเออมาลองชิมสักหน่อยนึง
อืม
หลังจากนั้นค่ะ
ติดใจ
โมเอก็คือนอนอยู่เหมือนเดิม
ติดใจ นี่อะไรเนี่ย
เป็นท่อม
ปู
ไม่ไม่อันนี้เป็นปลาวาฬ
อ้า ถึงว่าดูดีมีพ่นน้ำด้วย
ปลาวาฬ
อืม อืม
อืมเป็นไงรสชาติปลาวาฬ อ๋อย
อืม
อะไรนะ
มันแบบมันมีอ่ามันหายขึ้นมาหายใจไง
อร่อยอ่า
อืมอืม
ก็เห็นถามก็ตอบนี่ตอบซื่อๆเลยนะ
อืม อืม
เออปลาวาฬ
อืม อ่าครับลองยังปู
เอ้ย
อ่าลอง
ปลาวาฬ
อืมประวัติ
อืมแหมส่งต่อไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะรังเกียจตัวเองเลยเหรอ
โอ้โห
อัพชิมบ้างมาอัพชิมแล้วบอกรสชาติบ้างสิ
อืม
เอ้ยเอาที่หากินยากดิที่ต้องมาประจวบต้องกิน
อ่า
นี่ผักชีฝรั่งนี่ไง
โอ้สุดยอด
อ่า
เพราะนี้ปลูกที่เขาตะเกียบอะไรเสื้ออ่าไข่แมงดา
เอานี้ดีกว่า ไข่พี่แมว
เออแจ๋ว
เออ
ถ้าลุกขึ้นถีบอัพนี่โต๊ะจะล้มไหม
ล้มล้มล้มเก็บไว้ก่อน
<laughs>
เดี๋ยวก็ถีบ
เป็นไง
ผมว่ามันยังขาดอยู่
ขาดอะไร
ขาดเธอไม่ได้
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ไปไปถือกล้องมอสมาชิมเถอะ เหนื่อย เป็นคราวของคุณธีรวัตรก้อนจันเทศนะคะนี่ก็ห่างหายจากการออกไปนานมากทีเดียวเพราะเหมือนกันเลยนะคะ
อืม อืม เออ
เอ่อติดโควิดเนี่ยเป็นส่วนเล็กน้อยปัญหาหลักคือติด
ครับผม
คุณผู้ชมคะ
เฮ้ยมันใช่ที่ไหน
เออ
มา ชิมซิเชื่อไหมคุณผู้ชมว่าไม่ได้มาทานเจ๊หนึ่งจนลืมรสชาติเจ๊หนึ่งไปแล้วอะ
อืม
อืมเดี๋ยวเซียวก่อน
ยังคุยกับมอสอยู่เลยวันนั้นอะ
โอ้
อ้าวชิมซิชิมเบิ่ง
โห
อืม
เผ็ดจริงด้วย
ใช่ไหม
อืม
เผ็ดจริงๆเผ็ดกว่าเดิมเขามาว่านะแล้วมีความแบบ เขามาว่าเขามีความแบบเขาไม่เลี่ยนแล้วเขาไม่เลี่ยนเลยอ่ะเป็นยำไม่เลี่ยนเลยอ่ะ
อืม
คือใครชอบกินยำออกหวานเนี่ยนี่ไม่ใช่คำตอบแต่เขาว่าเป็นคนกินหวานเขาว่าก็กินอันนี้อร่อยนะ
อืม อืม อืม
เออแต่รู้เลยว่าเขาไม่ได้เอาหวานมานำอ่ะ
เอาเปรี้ยวนำ
เปรี้ยวเค็มแต่มีหวานตามมาติดๆกำลังดี
อืม อืมอืม
เราขอปลาหมึกหน่อย กับไข่ปู
อืม เป็นไงอร่อย
เนาะ
อืม
ประเด็นคือเดี๋ยวที่เราจะต้องแก้ปัญหาคราวต่อๆไปเวลาเรามาถ่ายคอนเทนต์นี้
อืม
คือเราอาจจะต้องมีถังแบบใบหนึ่งไว้ใส่ยำที่กินเสร็จแล้ว
อืม กลับบ้าน
เออเพราะว่ารอบที่แล้วไปถ่ายคุณผู้ชมเออมีแบบพี่แมวกับพรรคพวกเขาแบบนั่งแบบรับจบกันต่อไง
อืมอืม
มีคนรับจบต่อ เป็นไรอะอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
กระท้อน
เปีย
ต้อง
ต้องลอง
ต้องผ่านต้องลองต้องลองต้องลอง
มาลองกระท้อนหน่อย
กระท้อนพออยู่ในน้ำยำนะ อืม
อืม
ตัดกันเลย
อร่อยดิ
อืม เข็ดฟัน นึกไม่ทันเลยบางทีชงมา
อืม
เอ่ออันเนี้ยเราเพิ่งกินกันมาสองร้านแล้วร้านที่สองนะ
อืม อืม
น่ากินไม่แพ้แซ่บซิ่งเลยนะ
อืม
คือแบบอันนู้นก็ว่าอลังการนะพริกก็ลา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 ดมาอันนี้คือไม่มีพริกเลยนะแต่โอ้โหอาหารทะเลจัดเต็มแล้ว
อืม อืม
ราดน้ำแบบยำมานี่คือแบบน่ากินจัด
ดูไม่มีแบบพริกเป็นตอนนะแต่ตอนเนี้ยปากเบิ่นมาก
ปักเบิร์นจริงๆผู้ชมเขาเขามารู้แล้วว่าพวกผลไม้ที่เขารองไว้ให้เนี่ย
แซ่บ อืม
เอามาให้ช่วยแก้เผ็ดจริงๆ
อ่าค่อนข้าง สะอาด
หอยไม่ดีหอยเหม็นห้องไว้เสมอนะจำไว้แต่ว่าอันนี้ได้อยู่
เพิ่งเคยกินหอยประจวบหอยประจวบก็สะอาดนะ
เหรอปกติกินแต่หอยไอ้นี่
อืม แถวบ้านรามอินทรา
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ได้กินหอยชลบุรีหอยอะไร
อืม
อืมหอยดี
อืมหอย work มาก
ว่าหอยรามอินทราคนกินบ่อยไม่น่าใช่แมวหรอก
อ่าอ่า
ลองหาใครอืม
มอสเหรออุ้ยมอสไม่กินหรอกหอยรามอินทรา
ลองหาใคร ลองหาใคร
มอสมันเจาะ location ไปเลยเป็นหอยซาฟารี
อ่า
เอ อ
คุณผู้ชมขาคลิปนี้น่าจะลงก่อนไปเกาหลีนะเอ่อใครอยากให้เราสี่คนทำคอนเทนต์อะไรในเกาหลี
เออ
คอมเมนต์มาด้วยได้แนะนำเพิ่มเติมอยากเห็นพี่แมวโดนกระทืบที่กังนัมค่ะหรือแบบ
เดี๋ยวจะไปนั่งกินไวน์ริมแม่น้ำฮันให้
เหรอต้องยอมรับนะว่าขนาดหน้ามรสุมนี่เขายังแบบ คงความแบบความสดความใหญ่ของวัตถุดิบไว้ได้ขนาดนี้คือว่าคือเก่งมากนะ
อืม อืม
หน้ามรสุมผู้ชมไอของทะเลมันจะหายากเรือออกไม่ค่อยได้เลยแบบเนี้ย
อืม
ไซส์ปูไซส์อะไรมันจะเล็ก
อืม
นี่กุ้งก็ตัวใหญ่
อื พอแล้วมั้งสำหรับการชิมอันเนี้ย
มอสว่าเอ่อรสเป็นไง
รสชาตินะค่อนข้างออกไปข้างไปทางเผ็ดอาจจะเป็นเพราะว่าใส่พริกป่นด้วยแหละ
อืม
เผ็ดนะแล้วก็เปรี้ยวเค็มหวานตามมาติดๆแต่ว่า
อืม
ใช่ใช่ใช่
ร้านนี้ไม่ได้หวานนำเป็นร้านแรกเลยนะที่กินแล้วไม่เจอหวานนำนี่
ใช่
อืม
อ๋อแต่ไม่ After Yum ก็ไม่หวานนำเพราะว่าเป็นอะไรนะ
สามรส
อ่าคือ
กลมกลม
มีอะไรบ้างอ่ะ
อืมไม่เอาเดี๋ยว
แม่เขารู้ไหมเขาไปกิน After Yum เขาบ่นว่าเขาเปรี้ยว
อืม อืมอืม
ซึ่งเขามาก็บอกว่า
แล้วส่วนตัว
เอมะนาวอ่ะบางทีอ่ะ ลูกนึงอ่ะ
อืม
น้ำน้ำน้ำมะนาวเท่ากันอ่ะเปรี้ยวไม่เท่ากัน
อืม
เออแล้วบางร้านเขาใช้ตวงไง
อืม
เออถ้าไปเจอแบบลูกที่มันเปรี้ยวโดดๆบางทีมันอาจจะมีผิดพลาดได้เออผิดพลาดได้แต่ว่าวันเนี้ย
นี่ก็ลำบากอืม อืม
อันนี้รสชาติ Amazing มากเลยเพราะว่าแต่ก่อนยำมันจะเป็นแบบ หวานนำนะวันจะยำจะชอบหวานนำไม่ก็เปรี้ยวนำนี่เปรี้ยวเค็ม
อืม
feel แบบ feel ที่อีสานชอบกินอ่ะแต่หวานยังตามมาติดๆอร่อยมากคุณผู้ชมนะเอ่อใครมาประจวบก็มาแวะค่ะเป็นอีกหนึ่งร้านที่ควรแวะมากๆนะคะประจวบประจวบไม่ได้มีร้านอร่อยแค่นี้นะคะแต่ว่ารอบนี้ก็
ใช่ อ่า อ่า อืม
มาร้านนี้
อืม
มาเป็นรอบๆไปคุณผู้ชมเพราะว่าเราได้ซาวเสียงกันแล้วในหมู่คณะ
อ่า
ชาวเราบอกว่าเราไม่สามารถที่จะทานจัดหนักจัดเต็มวันหนึ่งสอง สองถึงสามร้านได้เพราะมันจะกลายเป็นเฟกแล้วร้านหลังๆมันจะแบบไม่เหมือนไม่อร่อยจริงเออดังนั้นก็เลยอ่ะเอาคุณภาพก่อนปริมาณแต่ว่าก็จะลงคลิปบ่อยขึ้นนะคะ
อ่า อ่า ใช่ ครับผม
เพราะเดือนละคลิปก็คุณภาพมากเกินไปนิดนึงคือเน้นปริมาณมั่งก็ได้เออนะวันนี้ก็มาให้ดูว่า
อืม เออ
สองพัน บาท กับถาดของเรา
เออ
กับเจ๊หนึ่ง
เป็นยังไง
เขามาว่าโห จุกสมเหตุสมผลมาก
อืมอืม
นะ อันเนี้ยสี่คนกินไม่หมด
อืม
น่าจะต้องมีห้าถึงหกมาแบบซุมหิวหิวด้วย
อืม
หกคนหมดก็ตกคนละสองสามร้อย
อืม
ซีฟู้ดแน่นๆจุกๆแบบนี้ก็คุ้มอยู่นะครับผู้ชมค่ะ
คุ้มมาก
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเม่ามอยแล้วก็คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยคลิปนี้เดี๋ยวไปแล้วนะครับผู้ชมแล้วก็ลากันไปด้วยบรรยากาศริมทะเลประจวบ นี่มีการแบบแผ่นกล้องได้